สบายดีจ้ามาเข้าสู่ช่องสาวพิม ปากเชคือเก่าเด้อจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างประเทศเด้อจ้ามาเข้าสู่ช่องสาวพิม ปากเชคือเก่าเด้อจ้ากะคลิปนี้สาวพิม ปากเชกะสิมาเฮ็ดคลิปต่อ EP 5นี่ก็คือ EP 6เนาะจ้าทุกคนเนาะก็คือ หลังจากที่สาวพิม ปากเชเนาะกลับไป สู่อ้อมกอดพ่อแม่เนาะก็คือสาวพิมได้เฮ็ดไปใน EP 5ผ่านมาแล้วเนาะ กะหลังจากนั้นสาวพิมกะ ใช้ชีวิตอยู่กับแม่เฒ่าพ่อเฒ่าหรือว่ากับพ่อกับแม่เนาะกะในคลิปนี้สาวพิม ปากเชกะสิมาเฮ็ดคลิปว่าการใช้ชีวิตของ สาวบ้านนอกเนาะเอาง่ายๆก็คือแบบนั้นเนาะจ้ะทุกคนเนาะว่ากะสิย้อนตอนเป็นวัยสาวให้พี่ๆทุกคนได้ฟังนำกันเนาะก็เรียกว่าเป็นวัยเด็กก็ได้เนาะกะ ตอนนั้นสาวพิมกลับไปก็อายุก็สิเข้า16ปีเนาะก็เลย สิมาเฮ็ดคลิปว่า สาวพิมไปอยู่บ้านแล้วใช้ชีวิตจั่งใดเนาะหลังที่กลับจากประเทศไทยไปเนาะจ้ะทุกคนเนาะก็ได้ เฮ็ดหยังเนาะ จนได้แต่งงานหรือว่ามีครอบครัวไปเนาะก็ตอนนั้นก็สิมาขอย้อนไปเนาะจ้ะทุกคนเนาะก็คือ สาวพิมก็ได้กลับไปอยู่นำพ่อนำแม่หรือว่านำแม่เฒ่าพ่อเฒ่าเนาะก็ ใช้ชีวิตจั่งใดเนาะก็ว่าใช้ชีวิตแบบ สาวบ้านนอกเนาะใช้ชีวิตจั่งใดอยู่กับ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิตั้งหัวข้อคลิปแนวใดเนาะจ้ะทุกคนเนาะก็ เลยสิมาเฮ็ดเป็นคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันเนาะว่า สาวพิมได้กลับไปอยู่บ้านเนาะหรือว่าอยู่ประเทศลาวเนาะตอนที่สาวพิมได้ถูก พักโตหรือว่าถูกนำโตส่งไปอยู่บ้านแล้วเนาะก็ ใช้ชีวิตจั่งใดอยู่กับพ่อกับแม่กับแม่เฒ่าพ่อเฒ่าเนาะจ้ะทุกคนเนาะก็ขอเข้าเรื่องเลยเนาะ กะหลังจากที่สาวพิมไปอยู่แล้วเนาะกะกลับไปหาพ่อหาแม่แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ เป็นเด็กน้อยเนาะก็ส่ำว่าเด็กน้อยเนาะจ้ะทุกคนเนาะอายุกำลังสิเข้า16ปีเนาะก็ ไปกะ ซอยเวียก พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะสาวพิม ปากเชกะเอาง่ายๆว่าเป็นเด็กบ้านนอกเนาะจ้ะทุกคนเนาะก็คือบ่มีไฟฟ้าเนาะตอนที่สาวพิมยังเป็นเด็กน้อยเนาะ กะน้ำกะบ่มีใช้เนาะแบบบ่ได้มีโป่งบ่ได้มีหยังคือสมัยเดี๋ยวนี้เนาะจ้ะทุกคนเนาะ สาวพิมมาเป็นหมู่บ้านติดกับแม่น้ำเซเนาะจ้ะทุกคนเนาะเป็นน้ำเซโลนเนาะ กะ ทุกเช้าที่สาวพิมตื่นมาก็คือนึ่งข้าวหุงข้าวเนาะจ้ะทุกคนเนาะนึ่งข้าวไว้แล้วก็ ลงไปตักน้ำเซเนาะจ้ะทุกคนเนาะกะตักน้ำเซนี่ก็หาบขึ้นมาจากเหวเนาะกะถ้าพี่ๆคนใดที่เคยเป็นแบบ ที่อยู่กับติดแม่น้ำก็สิรู้ดีเนาะว่าการใช้ชีวิตแบบบ้านนอกม่วนเนาะจ้ะทุกคนเนาะที่ตอนนั้นสมัยแต่ก่อนเนาะก็บ่ทันมี โฟมบ่ทันมีไฟฟ้าเนาะก็พิมพ์ก็พอดีเลยอยากมาเฮ็ดคลิป เว้าเรื่องอดีตผ่านมาเนาะจ้ะทุกคนเนาะพี่ๆบางคนก็สิบ่เคย ได้เห็นหรือว่าได้สัมผัสเนาะเพราะว่าบางคนก็ เพิ่นสิมีไฟฟ้าใช้แล้วแล้วก็ มีน้ำมีหยังแล้วเนาะแต่สาวพิมพ์ ปากเซเนาะจ้ะทุกคนเนาะยังอยู่ในตอนที่ไฟฟ้าบ่มี และก็น้ำยังบ่มีเนาะก็เลยอยากมาเล่าอดีตหรือว่าแนวใดให้พี่ๆทุกคนได้ฟังกันเนาะ จ้าทุกคนทุกเช้าเนาะสิมีเขาเอิ้นหยังโอ่งเนาะจ้ะทุกคนเนาะโอ่งใหญ่ๆเนาะกับถัง200ลิตรน่ะเนาะเป็นกระฟุ้ยเนาะจ้ะทุกคนเนาะพิมพ์กะ ตื่นเช้ามากะสิลงไปตักน้ำแบบนั้นทุกมื้อเนาะเพื่อสิให้เต็มฟุ้ยเต็ม ไหเต็มโอ่งเอาไว้ใช้อยู่เทิงเรือนนำเนาะแล้วก็ แต่ว่าน้ำกินนี่ต้มเอาเนาะจ้ะทุกคนเนาะสมัยที่สาวพิมพ์ยังเป็นเด็กน้อยพิมพ์กะไหลดังไฟแล้วก็ต้มน้ำไปตักน้ำหาบน้ำเนาะหรือว่าแบกหาบเอาเนาะจ้ะทุกคนเนาะเพิ่นเอิ้นก็ว่าหาบเนาะใส่ไม้คานแล้วก็ใส่คู่ สองข้างเนาะจ้ะทุกคนเนาะกะ หาบน้ำขึ้นมาใส่แล้วก็เอามารดผักแต่ละมื้อเนาะใช้ชีวิตประจำวันก็แบบนั้นเนาะ กะ พอยามปูยามปลาเนาะจ้ะทุกคนเดี๋ยวพิมพ์กะสิเว้าสู่ฟังเนาะแต่คราวตะกี้เนาะม่วนเนาะจ้ะทุกคนเนาะกะ อยากย้อนไปไดเนาะจ้ะอยากย้อนอดีตไปไดเนาะ ยามปลาขึ้นเนาะเพราะว่าสาวพิมพ์ปากเซอยู่กับแม่น้ำเซเนาะกะปลาขึ้นนี่ม่วนม่วนเนาะจ้ะทุกคนเนาะไปกับพ่อเฒ่าเนาะไปใส่หม้องไปบานแหเนาะไปเป็นหมู่เพิ่นเนาะคือเพิ่นเฒ่าเนาะจ้ะทุกคนเนาะเพิ่นเฒ่าแล้วเราก็ต้องไปถือของถือไผโคมให้เพิ่นเนาะสาวพิมพ์ได้ไปนำพ่อเฒ่าเนาะได้ไปเป็นหมู่เพิ่นย้านเพิ่นล้มเนาะเพราะว่าสาวพิมพ์อยู่นำแม่เฒ่าเนาะตอนนั้นแม่ก็ได้ออกไปอยู่กระตูบหรือว่าอยู่คล้ายๆถ้าฟังไทยเอิ้นก็ว่าเถียงนาเนาะหรือว่าแนวใดเนาะก็พ่อแม่กับพ่อใหม่สาวพิมพ์ก็เลยแยกออกจากแม่เฒ่าพ่อเฒ่าเนาะก็ยังสาวพิมพ์ กับน้องเนาะยังอยู่นำยายเนาะหรือว่านำแม่เฒ่าเนาะ กะ พิมพ์ก็เลยไปตึกแหเนาะตึกแหไปบ้านไปเบิ่งแบบไปเป็นหมู่พ่อเฒ่าเนาะไปซอย เก็บปลาให้แห แล้วก็ถือของให้เพิ่นเนาะ เพราะว่าน้ำเซบางเทื่อก็สิน้ำก็กำลังขึ้น บางเทื่อก็แบบน้ำแห้งอิหยังเนาะ ก็เป็นห่วงเพิ่นเนาะ แม่เฒ่าก็ให้พิมไปเป็นหมู่เพิ่นเนาะ ก็ยามกลางเว็นเนาะจ้ะ ยามปลาขึ้นสาวพิม ปากเซก็ไปช่วยพายเรือเนาะ หรือไปขัด แต่ว่าพิมขัดเรือบ่เป็น แต่ว่าก็พอได้อยู่แงกๆเนาะจ้ะทุกคนเนาะ เป็นตาหัวเนาะ เป็นอยู่กับแม่น้ำ แต่สาวพิม ปากเซพายเรือบ่เป็นเนาะ ได้แต่แบบขัดๆอิหยังอะพอบรรเทาได้อยู่ สิให้พายเก่งๆบ่ได้เนาะ กะพอยามปลาขึ้นก็ไปซอยพ่อเฒ่าเนาะ ถือหัวโคมหรือว่าถือของเนาะ ยามหมากม่วงแผ่นเนาะจ้ะทุกคนเนาะ เป็นชีวิตของวัยของสาวพิมเนาะ พิมก็เลยอยากเอามาเว้าให้พี่ๆทุกคนได้รับฟังกันย้อนอดีตเนาะจ้ะทุกคนเนาะ ก็คือยามหมากม่วงสุกนี่เนาะ เพราะว่าแม่เฒ่าสาวพิม ปากเซปูกกบักม่วงไว้หลายเนาะจ้ะ ก็คือสิไปเก็บบักม่วงเนาะ ยามประมาณตี 4หรือว่าตี 3นี่สาวพิม ปากเซนี่ต้องลุกไปเก็บบักม่วง เพราะว่าต้องไปก่อนคนอื่นเนาะ ย้านคนอื่นไปเก็บก่อนเนาะจ้ะทุกคนเนาะ ก็ลุกไปถือกระต่ากระบุงไปเนาะจ้ะ ไปเก็บบักม่วง ถือหัวโคมไปนำ ไปเยี่ยงหาบักม่วงเนาะ เพื่อสิเอามาเฮ็ดบักม่วง ถ้าฝั่งไทยเอิ้นก็บักม่วงกวนเนาะ ถ้าฝั่งลาวเอิ้นก็ว่าบักม่วงแผ่นเนาะ ก็เอามาเฮ็ดก็คือที่บ้านสาวพิมบ่มีเครื่องปั่นเครื่องหยังเนาะ ก็คือมาปอกเปลือกออก แล้วก็มาพักๆๆเนาะจ้ะทุกคนเนาะ หรือว่า กะบางเทื่อก็เอามือปอกแล้วขยุ้มเอาเนาะจ้ะทุกคน เอิ้นว่าไขอันนั้นเนาะ กะบางเทื่อก็พักเอาเนาะ กะเอามาต้มเนาะ มากวนให้แห้งๆ แล้วก็เอาไปตากใส่ใบตองเนาะ สาวพิม ปากเซก็ใช้ชีวิตแบบนั้นเนาะ แต่ละมื้อเนาะ จนว่าใหญ่ส่ำหนึ่งเนาะ จนอายุประมาณสิเข้า ตอนนั้นก็ 15 สิเข้า 16 เนาะ ก็สิย่าง 17 เนาะ ก็คือสาวพิม ปากเซก็เริ่มสิมีหนุ่มๆมาจีบเนาะจ้ะทุกคนเนาะ พิมก็เลยอยากมาย้อนอดีตให้พี่ๆทุกคนได้ฟังนำกันเนาะ ก็คือหนุ่มก็เริ่มสิมาจีบสาวพิมก็หลายคนเนาะ ก็คือแม่เฒ่าพ่อเฒ่าพิมก็เริ่มหวงหลานเนาะ ก็ยามบุญยามศีลนี่พิมก็สิบ่ได้ไปทางใดเนาะจ้ะทุกคนเนาะ ก็คือแม่เฒ่าก็สิล็อกประตูไว้ทางนอกเนาะ พิมนอนอยู่ข้างในเนาะ เพิ่นนอนอยู่ เอิ้นว่าเซียบ่ได้เกยเนาะ พิมก็สิมาเว้าให้พี่ๆทุกคนได้ฟังเนาะว่าพิมเป็นคนขี้ดื้อเนาะจ้ะทุกคนเนาะ แม่เฒ่าพิมหั้นล็อกประตูไว้ข้างนอกแหละ ก่อนสินอนนั้นพิมไปเอาหัวคันได เขาเอิ้นว่าสิมีหัวคันไดทางซานเนาะ เขาเอิ้นฝั่งลาวเอิ้นเนาะ พิมไปเอาหัวคันไดมากายไว้ประตูปอกเอี่ยมไว้เนาะ เอาไปกายไว้เนาะจ้ะทุกคนเนาะ ก็คือ เลิกๆแล้วพิมก็สิไปปีนลงทางปองเอี่ยมเนาะแล้วก็ไปไต่หัวคันไดลงเนาะหลังจากนั้นก็เอาหัวคันไดไปไว้หม้องเก่าเนาะจ้ะทุกคนเนาะไปเที่ยวบุญก็ ไปเฮ็ดแนวนั้นเนาะก็ บัดนี้ก็ไปคอยเปิดประตูเนาะเวลากลับมาก็ไปเปิดประตูข้างนอกจ้ะเลาก็สิสังเกตแปลกอยู่ดอกว่าเมื่อคืนนี้คือล็อกประตูข้างนอกไว้ตื่นเช้ามาคือประตูยังเปิดเนาะพิมก็ขี้ดื้อเนาะจ้ะทุกคนเนาะก็ลักไปแบบนั้น ก็เลิกกลับมาเพราะว่าอยู่นำเพิ่นเพิ่นห่วงเนาะจ้ะทุกคนเนาะเพิ่นบ่ให้พิมไปเที่ยว แบบผู้บ่าวสิมาลมนี่จ้ะก็บ่ให้มาเนาะก็คือเพิ่นปลูกส้มโอเนาะแล้วพิมก็สิเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะพี่ๆยายพิมอะหรือว่าแม่เฒ่าพิมอะเนาะเพิ่นปลูกส้มโอแล้วก็มี หนุ่มๆหรือผู้บ่าวเนาะจ้ะทุกคนเนาะอยากมาซื้อ ที่จริงเขาอยากมาลมสาวเนาะจ้ะเขาก็เลยมาตีขอซื้อส้มโอเนาะเพื่อว่าสิให้สาวพิม ปากเซลงไปขายเนาะก็แต่สุดท้ายก็บ่แม่นพิมลงไปขายเนาะ เป็นแม่เฒ่าพิมลงไปเนาะจ้ะทุกคนเนาะก็เลยอยากมาเว้าเรื่องตอนที่สาวพิมเป็นสาวเนาะหรือว่ากำลังสิขึ้นสาวเนาะการใช้ชีวิตของ ผู้สาวบ้านนอกเนาะก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะจ้ะทุกคนเนาะก็ ตักน้ำตักในเนาะนึ่งข้าวปลูกผักปลูกหญ้า รดผักรดหญ้าเนาะชีวิตประจำวันของสาวพิมอยู่นำแม่ใหญ่พ่อใหญ่เนาะหลังที่ได้กลับจากประเทศไทยไปเนาะก็คือ ใช้ชีวิตแบบนั้นเนาะจ้ะก็ยามดำไร่ดำนาก็ไปดำซอยพ่อกับแม่พิมเนาะเพราะว่าแม่เฒ่าพ่อเฒ่านี่บ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะเพิ่นอายุหลายแล้วเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นทั้งสองได้เสียชีวิตไปหลายปีแล้วเนาะจ้ะทุกคนเนาะตั้งแต่สาวพิม ปากเซมาทำงานอยู่เมืองไทยรอบที่สองเนาะที่ได้แต่งงานแล้วก็มากับแฟนเนาะจ้ะทุกคนเนาะ ก็ พิมก็บ่ได้สามารถกลับไปหาเพิ่นทั้งสองได้เนาะช่วงนั้นเพิ่นเสียไล่เลี่ยกันเนาะสาวพิมขึ้นมากำลังขึ้นมาใหม่ๆเนาะบ่ทันมีเงินเนาะก็บ่ได้กลับเมือบ้านเนาะก็ พิมก็บ่ได้ตอนที่พิมมีเงินแล้วพิมก็บ่ได้ตอบแทนบุญคุณเนาะเว้าง่ายๆก็คือสาวพิมก็ได้แต่เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลไปให้เพิ่นเนาะ และก็ เรือนที่เพิ่นอยู่เนาะทุกมื้อนี้สาวพิมก็ บ่ได้มีไผอยู่เนาะและก็พิมก็บ่ได้ไปอยู่ที่จริงเขาอยากญาติพี่น้องของฝั่งแม่พิมเนาะก็อยากให้พิมไปอยู่ไปรักษาเอาเนาะแต่สาวพิมบ่ไป เพราะว่า เป็นเรือนของมูลเนาะจ้ะทุกคนแม่ใหญ่หั้นมีลูก12คนเนาะถ้าพิมสิไปเอาก็คือแบบ ขัดใจกับคนคนอื่นอีกเนาะ เพราะว่าลูกหลานเพิ่นหลายอีก ลูกเพิ่นอีก 12 คน พี่ๆทุกคนลองคิดเอา ถ้าสาวพิมเป็นคนไปเอาแล้วกะลูกหลานสิคิดจั่งใดหั้นนะ ข้อยกะหลานคือกัน ทางนี้กะหลานยังเด้อ สุดท้ายเลยบ่มีไผอยู่เนาะ บ้านหลังนั้นเป็นบ้านโบราณเนาะ ก็ได้ม้างออก กะสุดท้ายนี่ก็จักไปอยู่ไสล่ะจ้ะ เป็นไม้แป้นไม้แอ้มไม้หยังเนาะ กะในคลิปนี้สาวพิมก็อยากมาเว้าเกี่ยวแก่กับเนาะ สมัยตอนที่สาวพิมเป็นเด็กน้อย หรือว่าเป็นผู้สาวบ้านนอกเนาะ ก็ใช้ชีวิตแบบนั้นทุกมื้อ ทุกอันนั้นเนาะจ้ะทุกคนเนาะ ก็คือบ่มีไฟฟ้า บ่มีน้ำเนาะ ก็ลงไปตักน้ำ หาบน้ำ หดผัก เฮ็ดจั่งซั้นเนาะจ้ะ จนสาวพิมสิได้แต่งงานเนาะ กะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะจ้ะทุกคนเนาะ สาวพิมกะสิมาเว้าว่าสาวพิมแต่งงานตอนอายุจักปี แล้วกะค่าดองเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าสาวพิมสิได้เฮ็ดเป็น EP ต่อไปเนาะ ถ้าสาวพิมสิไปตัดเลยล่ะ พี่ๆกะทุกคนกะอาจสิบ่เข้าใจเนาะ ก็เลยสิเฮ็ดเป็น EP เนาะ กะฝากพี่ๆติดตามรับชมคลิปต่อไปเนาะ ถึงสาวพิมสิเฮ็ดไปแล้วแต่บ่ได้มีความรู้ความหยัง แต่สาวพิมก็อยากมาเว้าเกี่ยวแก่กับอดีต หรือว่าอยากย้อนไปเนาะทุกคนเนาะ คราวที่เป็นสาวเนาะจ้ะ ว่าเฮาใช้ชีวิตจั่งใด มีความสุขเนาะจ้ะ แต่ก่อนเนาะจ้ะทุกคนเนาะ กะสำหรับคลิปนี้สาวพิม ปากเซกะสิเอาส่ำนี้เนาะ กะบ่อยากเฮ็ดคลิปยาวเนาะจ้ะทุกคนเนาะ รอติดตาม EP 7 ต่อไปเนาะ ว่าสาวพิม ปากเซตัดสินใจแต่งงานอายุจักปี และค่าสินสอดสาวพิมเท่าไหร่เนาะ แต่งงานจั่งใดเนาะ และกะหลังจากแต่งงานแล้วสาวพิมไปอยู่ไสเนาะ กะฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้สาวพิม ปากเซแบบนี้ตลอดไปเด้อจ้า รอติดตาม EP ต่อไปเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สาวพิม ปากเซกะสิเอาย่อๆส่ำนี้เนาะจ้ะทุกคนเนาะ หลังที่สาวพิมได้ถูกส่งกลับไปอยู่บ้านเนาะ กะใช้ชีวิตอยู่แบบที่สาวพิม ปากเซเว้าไปเนาะ กะคลิปนี้กะเอาส่ำนี้เด้อจ้า กะขอขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ถ้ามักคลิปนี้กะอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้สาวพิมนำเด้อจ้า เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวพิม ปากเซเนาะ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนจงมีความสุขกายสบายใจ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็คือเฮ็ดให้สาวพิม ปากเซและก็ครอบครัวเนาะ มีกำลังใจสิเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ก็เพื่อคนอยู่ข้างหลังเนาะ สาวพิมกะสิพยายามคิดหาคอนเทนต์ออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันตลอดนะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆเด้อ สำหรับคลิปนี้สาวพิมก็ขอลาไปก่อน ขอสบายดี สวัสดีเด้อจ้า บ๊ายบาย